เอ้า ข้าวที่กินเหลืออยากกินหอยลายทอด ซื้อมาแพงนะเนี่ยกล่องหนึ่งตั้ง ยี่สิบหกบาท เห็นคนอื่นเขากินไง อืม โอ้ยทำไมเปิดยากวะ อยู่แต่ดึงขึ้นมาไม่ได้ อืม มันเปิดได้หรือเปล่า อันนี้มันเป็นเปิดแบบเครื่องกระป๋อง เนี่ย เปิดยากจัง เนี่ย อุ้ย แพงเหมือนกันนะเนี่ย นิดเดียวเองอ่ะ เนี่ย หอยลายทอดกรอบเห็นพี่พี่เป๊กสัญชัยเขาเอามาใส่บะหมี่กินไงแล้วแม่ก็อยากกิน จะดูว่าเป็นยังไง กินกับข้าวมันไก่ที่เหลือ เห็นเขาเอามาทำกินกับไอ้นั่นน่ะกินกับ กินกับบะหมี่สำเร็จรูปอ่ะแล้วทำเป็นแห้งอ่ะ แพงมากกระป๋องนึงตั้งยี่สิบเจ็ดบาท แพงมาก ก็ไม่อร่อยนะ เห็นพี่ไปกินไงแล้วอยากกินไง หอยลายทอด เนี่ย ไม่อร่อยของคุณปุ้ย รสเผ็ด เห็นพี่เป๊กสัญชัยเขากินไง ไม่ค่อยอร่อย นึกว่ามันจะกรอบๆไม่กรอบ ก็มากินกับ บะหมี่ บะหมี่สำเร็จรูปอ่ะ ไม่อร่อย หอยลายทอด อยากกินตั้งนานแล้วแต่มันไม่อร่อย แพงเลยนะเนี่ยกระป๋องละยี่สิบเจ็ดบาทนะ ใครเคยกินบ้าง หอยลายกระป๋องไงหอยลายทอด ของปุ้มปุ้ยอ่ะเนี่ย แพงชิบหาย เห็นพี่เป๊กสัญชัยไงถ้ามาใส่บะหมี่ ไม่อร่อย แพงด้วยแล้วไม่อร่อยเนี่ย นึกว่ามันจะกรอบมันไม่กรอบ หวานใช่ หอยกระป๋องใช่หอยลายกระป๋องเนี่ย ไม่อร่อย เห็นพี่เป๊กสัญชัยไงเขามาใส่กับบะหมี่มาเฟียไง แล้วแม่ขี้เกียจขึ้นไปลวกบะหมี่แม่ก็เลยแบบ เอาข้าวมันไก่ที่กินเหลือตอนเช้ามากินไง ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่าไง เขาเพิ่งมาส่ง สั่งจาก ติ๊กต็อก สั่งทิชชู่มา สั่งหม้ออบลมร้อนมา มันบอกสิบเจ็ดลิตรจะแม่งใบเล็กขึ้นมา สุวัสด์บอกว่าไปกินซอยจุกินไม่เป็น ของไม่สุกไม่กินกลัว มันไม่อร่อย ขนาดกินกับแตงกวาเนี่ย คือมันไม่อร่อยอ่ะ มันไม่อร่อย แพงนิดเดียวสามยี่สิบเจ็ดบาท ถ้ามีแค่ก้นกระป๋องด้วยนะขายแพงมาก เห็นพี่เป๊กเขากินกับบะหมี่ไง เขาซื้อมาเพื่อจะมากินกับบะหมี่บะหมี่สำเร็จรูปแล้วเราลวกแล้ว ใส่เครื่องปรุงแล้วก็โรยอย่างนี้ไง มันไม่อร่อย แพงมาก เนี่ย มีต้นกระป๋องตัวหนึ่ง ไม่อร่อย เราจะไปเอาข้าวมันไก่ อันนี้ข้าวมันไก่ตอนเช้าที่กินเหลือไง ก็เนี่ยหอยลายกระป๋องไง ก็ยี่ห้อเดียวกันน่ะที่ ของปุ้มปุ้ยไง ก็ยี่ห้อเดียวกันเลยขายในเซเว่นหรือซื้อติ๊กตอก เซเว่นเขาขายกระป๋องเท่าไหร่ เธอซื้อกระป๋องเท่าไหร่ ฮะ นัท นัท เอ็น ยู ที นัทเธอซื้อกระป๋องเท่าไหร่ในเซเว่นเนี่ย อยากกินไง เห็นเขากินก็เลยอยากกิน แต่กินแล้วไม่อร่อยมันหวานหวาน มันหวานอย่างเดียวไงไม่อร่อย กินแล้วไม่อร่อย อยากจะชิมดูเท่านั้นเอง นำมะม่วงปั่น